ทองล้านได้พลิกชีวิตคนหนึ่งคนได้ต่อยอดสร้างอาชีพสานฝันให้เป็นจริง
ผมชื่อนายนิพนธ์ใจดีครับอายุสี่สิบเก้าครับประกอบอาชีพวิ่งวินมอเตอร์ไซค์ครับผมดื่ม CARABAODANG ทุกวันผมก็ส่งวันละสองฝาสามฝาผมทยอยส่งมาเรื่อยๆครับก็ประมาณสองร้อยฝาได้ครับผมจะเอาเงินไปปลดหนี้ซื้อบ้านแล้วก็ส่งให้หลานเรียนเป็นทุนแล้วก็ต่อยอดขายของดอง
โค้งสุดท้ายจับล้านครั้งต่อไป สามสิบ พฤศจิกายนนี้ หากคุณอยากเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไปรีบส่งฝา CARABAODANG หรือคาราบาวคันโซมาที่ตู้ปนสองบางปะกงชาเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์ หรือส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ และนี่คือชมหน้าผู้โชคดีจากเมื่อวานที่ได้รับมอไซค์คันที่ แปดร้อยเก้าสิบแปด คุณคำสันแก้วหาวงจากจังหวัดชลบุรี
บาวแดงจับจริงแจกจริง
แล้วมาลุ้นเป็นผู้โชคดีไปพร้อมๆกันกับ CARABAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
โอ้โห
แหมคนเรานะ
ทำไม
อยากจะอายุยืนมันก็ต้องขยับเขยื้อนร่างกายแบบนี้ให้มันกระปรี้กระเปร่าสดชื่นแข็งแรงเพราะสังเกตไหมว่าเดี๋ยวนี้คนเราเนี่ยอายุยืนขึ้นนะคะ
ครับ โอ้ทำไมอายุยืนก็อายุนอน
แหมขอหมอดด้วยนี่มันเป็นคนละเรื่องแล้วคุณชนะก็กวนดิฉันจริงๆเลยเนี่ย
มีอยู่สองอย่าง อ่ะ เอางี้ลองยกตัวอย่างสักประเทศหนึ่งที่เห็นได้ชัดเกี่ยวกับเรื่องของสังคมผู้สูงอายุนั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นเขาแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็มีเรื่องของวิวัฒนาการทางการแพทย์ที่ดี
อืม อ่ะจริง ถูกต้อง
เรื่องการรับประทานอาหารการดูแลร่างกายที่ดีเขาก็เลยอายุยืน
อ่ะถ้าพูดถึงการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงดิฉันนึกถึงคุณยายดิฉันเลย
คุณยายคุณเหรอ
อายุเกือบร้อยปีแต่ว่าฟันเนี่ยยังสามสองซี่อยู่เลยค่ะ
บ้านะยังอยู่ครบเลยเหรอ
จริง เปล่าค่ะ
ทำไม
ฟันบนสามซี่ฟันล่างสองซี่ค่ะ
อ่า โอ้ก็ยังดีมีให้ได้เห็นบ้าง <laughs> บ้าเหรอ
<laughs> ก็สามสองให้พูดรวมๆไง
โอ้ยข้างบนสามข้างล่างสองแล้วเขาเคี้ยวข้าวกินกันยังไงอะ
ใช้วิธีบดบดบดแล้วก็เอาหลอดดูด
แล้วก็โอ้ย
สบาย
เหมือนผมเลยครับตอนนี้ก็ต้องให้อาหารทางสายยาง
<laughs> ติดเตียงเหรอคะ
ว้าย
ว่าว่าไป
เอาแต่อย่างนี้เป็นผู้สูงอายุเนี่ยก็ต้องไม่เป็นภาระของลูกหลานนะ
ค่ะ
ก็คือมีเงินเก็บใช้ชีวิตหลังเกษียณได้อย่างสบายและที่สำคัญกิจกรรมของเราเนี่ยก็ตอบโจทย์ผู้สูงอายุอย่างหนึ่งนะเพราะว่าถ้าเกิดได้ของรางวัลขึ้นมาก็จะมีชีวิตเกษียณได้อย่างสบายกับกิจกรรม CARABAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
ค่ะ บ้าวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสา ม ของรางวัลปีนี้นี่เลย มอไซค์ Honda รุ่น New Click หนึ่งสองห้า จำนวน สองร้อย คันแบบนี้ นอกจากนั้นยังแจกทองมูลค่า หนึ่งล้านบาทอีก เจ็ด รางวัล รวมรางวัลทั้งหมดมูลค่าสิบเจ็ดจุดแปดล้านบา
สิบเจ็ดจุดแปดล้านบาท
ท
ง่ายๆนะครับแค่เขียนบีบส่งฝา CARABAODANG ให้เขียนคำว่าวิตามิน
วิตามินบีสิบสอง
บีสิบสองส่วนฝาคาราบาวคันโซให้เขียนคำว่าตับ
ตับ
<laughs> แล้วก็ตามด้วยชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์นะครับย้ำต้องเขียนด้วยลายมือนะแล้วส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์หรือกล่องรับฝาที่ร้าน ซี เจ มอ ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการครับ
CARABAODANG ยืนหยัดราคา สิบ บาทเท่าเดิม ดื่ม CARABAODANG หรือคาราบาวคันโซคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
ส่งต่อให้ผู้คนไปต่อยอดสร้างอาชีพหรือถ้าคุณเป็นผู้เกษียณแล้วได้ไปเนี่ยมันคือทุนการเกษียณที่ยอดเยี่ยมเลยนะ
อ้าวแน่นอนค่ะเพราะว่าทองล้านเนี่ยสามารถพลิกชีวิตคนธรรมดาธรรมดาหรือบางทีชีวิตติดลบเนี่ยให้กลับมาลืมตาอ้าปากมีชีวิตใหม่ได้จริงๆ
อืม เออ ก็แจกไปแล้วแปดร้อยกว่าคันอันนี้แจกจริงๆรวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องที่แจกจริงๆก็คือทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทสิบสองคนสิบสองรางวัลได้ไปแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะส่วนวันนี้นะคะเราก็จะเตรียมแจกอีกเช่นเคยนะคะกับมอเตอร์ไซค์
ครับ
Line Limited Edition Honda รุ่น New Click หนึ่งสองห้า เท่ๆคันนี้วันนี้เราแจกเป็นคันที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า แล้วค่ะ
เลขสวย
เลขสวย โอ้โหใครนะจะเป็นผู้โชคดีได้ไปจะอยู่ภาคไหนพร้อมแล้วไปลุ้นกันเลย
โกยเลยพี่น้องคร
ไปั
บ
สูงๆเลยจ้า
โอ้โห
ผู้โชคดีนะคะเขารออยู่แล้วจะเป็นผู้โชคดีได้มอเตอร์ไซค์ Line Limited Edition คันนี้ไป สวยๆเท่ๆแบบนี้ขี่ไปไหนก็ดูดีไปต่อยอดสร้างอาชีพก็ดูเลิศค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วนี่ครับผู้โชคดีจะเป็นใคร
และได้แล้วค่ะโอ้โหรอบนี้เป็นฝาคันโซ
ผู้โชคดีก็คือคุณอัชฌรักษ์ รัตนพันธ์จากจังหวัดศรีสะเกษ
ยินดีกันด้วยค่ะได้ไปแล้วมอเตอร์ไซค์เท่ๆคันนี้เอาไปต่อยอดสร้างอาชีพกัน
ยินดีด้วยนะครับ อ่าถ้าอยากจะได้มอไซค์คันนี้หรืออยากจะเป็นผู้โชคดีเศรษฐีทองล้านก็ทำให้ถูกกติกาแล้วก็ส่งฝามาร่วมสนุกกันนะครับผมย้ำตรงนี้แล้วกันรางวัลใหญ่
ค่ะ
เศรษฐีทองล้านกำลังจะบังเกิด
ถูกต้อง
ในวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้กับการจับแจกทองล้านครั้งที่สิบสาม
สิบโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นต้องรีบหน่อยนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นการแจกต่อเนื่องมาส่งท้ายปลายปีอย่างยิ่งใหญ่
ยังมีเวลา ส่งมานะฝา CARABAODANG หรือฝาคาราบาวคันโซลแล้วทำให้ถูกกติกาด้วยนะคุณชิสา
ง่ายๆจำไว้เลยเขียนบีบส่งเขียนบีบส่งแต่ถ้าอยากรู้ว่าเขียนแบบไหนบีบยังไงส่งที่ไหนแล้วก็ไปทบทวนกติกาพร้อมกันค่ะ
กติ การลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์สองร้อยคันง่ายๆเพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคาราบาวคันโซแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์ หรือส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการกิจกรรมเริ่มตั้งแต่หนึ่งมีนาคมถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด